มาที่เรื่องของการศึกษากันบ้างนะครับ จังหวัดปัตานีเปิดงาน Pattani Education Sandbox Open House 2022 ครับ เพื่อแสดงผลงานความสำเร็จในการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของสถานศึกษาครับ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตานีเปิดงาน Pattani Education Sandbox Open House 2022 เพื่อแสดงผลความสำเร็จขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดปัตตานีทั้ง 32 โรงเรียนนะครับ ซึ่งหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท.ได้มอบทุนสนับสนุนให้แก่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี และคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยฟาตอนี เพื่อดำเนินโครงการงานวิจัย และพัฒนาพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ภายใต้โครงการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดปัตตานี ตามพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พุทธศักราช 2562 ประจำปีงบประมาณ 2565 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานีครับ
โดยมีหน่วยงานทุกระดับและภาคีเครือข่ายได้ร่วมแรงแข็งขันพัฒนาการศึกษาเพื่อลูกหลานของเรา ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ที่ให้การสนับสนุนในหลายรูปแบบ หน่วยงานต้นสังกัดและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยฟาตอนี ที่คณาจารย์ช่วยกันระดมสรรพกำลังและความคิด เพื่อทำหน้าที่พี่เลี้ยง รวมทั้งสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมทั้ง 32 โรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และแนวปฏิบัติ เพื่อพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรมทางการศึกษาของสถานศึกษา กลไกการพัฒนานวัตกรรมบริการ กลไกการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ กรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจและหลักสูตรสันติศึกษาค่ะ